พิจารณา ภายในปรับอารมณ์ ปรับอารมณ์ตนได้คือเริ่มกำหนดความเป็นพุทธะในตน รู้ความเป็นพุทธะในตนจนปราศจากข้อกังขา จะเห็นความเป็นพุทธะในใครๆ ยิ่งเคารพตนเองมากเท่าใด ก็ยิ่งจะเคารพใครๆมากเท่านั้น เพราะทุกพุทธะเท่าเทียมกัน ท่านผู้เจริญ เมื่อพึ่งพาไตรรัตน์จิตตนถึงที่สุดแล้ว ต่างจงมุ่งมั่นตั้งใจ อาตมาจะกล่าว หนึ่งร่างสามกายพุทธญาณตน ให้พวกท่านเห็นสามกายเป็นเช่นนี้ สำนึกรู้ในจิตตน ทั้งหมดพูดตามอาตมา โดยรูปกายแห่งตน พึ่งพากายธรรมอันบริสุทธิ์แห่งพุทธะเป็นสรณะ โดยรูปกายแห่งตน พึ่งพานิรมานกายร้อยพันล้านแห่งพุทธะเป็นสรณะ โดยรูปกายแห่งตน พึ่งพาสัมโภคกายบริบูรณ์แห่งพุทธะเป็นสรณะ ท่านผู้เจริญ กายรูปคือเคหา มิอาจกล่าวว่าพึ่งพาได้ แต่ที่หมายถึงคือ กายทั้งสามอันเป็นพุทธภาวะในจิตญาณตน ซึ่งชาวโลกล้วนมี พิจารณา กายรูปคือเคหา ร่างกายเหมือนบ้านที่ให้จิตญาณอาศัยอยู่ชั่วระยะ เพราะประกอบขึ้นด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ ย่อมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา จึงมิใช่สรณะที่พึ่งพาได้ ชาวโลกล้วนมี สาธุชนกราบไหว้บูชาพระ แต่ไม่กราบไหว้ตนเอง อีกทั้งยังดูถูกตนเอง โดยไม่เชื่อนักว่าเราล้วนมีธาตุแห่งพุทธะ เราอาจบรรลุคืนสู่พุทธภาวะได้ในชาตินี้ เมื่อไม่เชื่อ จึงไม่เคารพอุ้มชูพุทธะแห่งตน อีกทั้งปล่อยให้ตกต่ำเสียหาย คนเช่นนี้ยากจะฟื้นฟูพุทธะแท้ในตนได้เพราะไม่มั่นใจ หลงด้วยใจตนไม่เห็นจิตญาณภายใน เสาะหาตถตาสามองค์ภายนอก ไม่เห็นสามพุทธาที่มีในกายตน ท่านทั้งหลายจงฟังว่าให้ท่านทั้งหลายได้เห็นจิตญาณตน อันมีสามพุทธาร่วมอยู่ในกายตน สามพุทธานี้เกิดในจิตญาณตน มิใช่ได้จากภายนอก เหตุใดจึงได้ชื่อว่า กายธรรมบริสุทธิ์หมดจด ก็ด้วยจิตญาณของชาวโลกบริสุทธิ์หมดจดแต่เดิมที ธรรมทั้งปวงเกิดจากจิตญาณตน ดำริชั่วทั้งปวงจึงเกิดการกระทำชั่ว ดำริคิดความดีทั้งปวง จึงเกิดการกระทำดี ดังนั้นจึงกล่าวว่า ธรรมทั้งปวงอยู่ในจิตญาณตน ดุจฟ้าใสอยู่อย่างนั้น ตะวันเดือนสว่างอยู่เช่นนั้น ถูกเมฆลอยมาบดบัง บนสว่างล่างมืด พอถูกลมพัดพา เมฆฝนกระจาย บนล่างสว่างด้วยกัน ปรากฏการทุกอย่าง ล้วนให้ได้เห็น จิตของชาวโลกมักเคว้งคว้างเลื่อนลอย เหมือนเมฆบนท้องฟ้าปกคลุม ท่านผู้เจริญ จิตปัญญาดุจตะวัน ญาณปัญญาดุจจันทรา จิตปัญญาญาณสว่างเป็นนิจ แต่หากยึดหมายภายนอก ถูกเมฆแห่งความคิด ผกผันฟุ้งซ่านครอบคลุม จิตญาณตนมิอาจกระจ่างใส หากได้พบผู้เจริญธรรม ให้ได้สดับสัจธรรม กำจัดความหลงผกผันฟุ้งซ่านในตนเอง จะสว่างปลอดโปร่งทั้งนอกใน หมื่นธรรมล้วนปรากฏได้ในจิตญาณตน ผู้เห็นจิตญาณตนก็เป็นเช่นนี้ เช่นนี้มีชื่อว่า พุทธกายธรรมบริสุทธิ์หมดจด พิจารณา ผู้เจริญธรรมในวิถีอนุตตรธรรมยุคนี้ พระวิสุทธิอาจารย์แห่งยุคคือ อมตะพุทธจี้กงกับพระโพธิสัตว์จันทรปัญญา จากการปกโปรดของทั้งสองพระองค์ ประทานปัจจัยเพิ่มพูน สาธุชนมากมายได้สำนึกรู้ตื่น เจริญธรรม หมื่นธรรมปรากฏได้ในจิตญาณตน โดยแท้จริง หมื่นธรรมหรือธรรมทั้งปวงมิพ้นจากจิตญาณตน ท่านที่อัฏฐาธรรมได้เช่นพระธรรมาจารย์หุ้ยเหนิง ซึ่งมิต้องการคัมภีร์ มิต้องศึกษาเรียนรู้ท่องจำมา พอขึ้นธรรมาเทศ ข้อธรรมก็พรั่งพรูมิขาดสาย เป็นสัจธรรมทุกถ้อยคำโดยมิต้องตระเตรียมเรียบเรียง ท่านผู้เข้าถึงภาวะนี้ ท่านเรียกว่า พุทธกายธรรมบริสุทธิ์หมดจด ท่านผู้เจริญ ใจคนพึ่งพาจิตญาณตนเป็นสรณะ จึงเท่ากับพึ่งพาพุทธะแท้ ผู้ถือจิตญาณตนเป็นสรณะ จะกำจัดอกุศลในจิตญาณตน กำจัดอิจฉาริษยา ใจที่ยโสโอหัง ใจตนยึดมั่นในตน ใจหลอกลวงฟุ้งซ่านผกผัน ใจดูแคลนคน ใจจองหองเฉยเมย ใจเห็นผิด ใจผยองลำพองตน กับการกระทำไม่งามทุกยามทุกอย่าง พิจารณา มีคำกล่าวว่า ทันทีที่เกิดอัตตา โทษผิดบาปตามมาไม่ห่าง ความไม่ดีงามที่กล่าวมา ล้วนเริ่มจากมีอัตตาเป็นเหตุ ตนเห็นความผิดตนเสมอ ไม่พูดความดีร้ายของใครเขา คือเอาจิตญาณตนเป็นสรณะ พึงถ่อมใจลงเสมอ เคารพนอบน้อมทั่วไป คือเห็นจิตญาณตนปรุโปร่งราบรื่น ไม่มีอุปสรรคสิ่งกีดกั้น เรียกว่า เอาจิตญาณตนเป็นสรณะ พิจารณา ไม่เคารพใดๆ เท่ากับไม่เคารพตัวเอง ทำร้ายใดๆ ก็เท่ากับทำร้ายตนเอง จะต่างกันเพียงแต่ผลที่ตอบสนองสะท้อนกลับ จะมาช้ามาเร็ว มาหนักมาเบา มาสั้นมานาน หรือมาในรูปแบบใด อย่างไรเรียกว่า นิรมานกายร้อยพันล้าน หากไม่ตริตรึกนึกคิด วงเล็บ ก่อเกิดหมื่นธรรมารมณ์ จิตญาณแท้จริงว่างจากหมื่นธรรม เมื่อเกิดหนึ่งความคิดดำริ ได้ชื่อว่าแปลเปลี่ยน วงเล็บ นิรมาน เมื่อคิดดำริเรื่องร้าย จิตญาณแปลเป็นนรก เมื่อคิดดำริเรื่องดี จิตญาณแปลเป็นสวรรค์ เมื่อเกิดอำมหิตพิษร้าย จิตญาณแปลเป็นมังกรงู เมื่อเกิดเมตตากรุณา จิตญาณแปลเป็นพระโพธิสัตว์ เมื่อเกิดปัญญา จิตญาณแปลเป็นชาวฟ้า เมื่อเกิดความโง่หลง จิตญาณแปลเป็นผู้อยู่เบื้องล่าง จิตญาณแปลเปลี่ยนมากมาย คนหลงไม่อาจรู้ตัวตื่นใจ ทุกขณะจิตคิดชั่ว มักเดินลงอบายภูมิ พอกลับใจคิดดี ปัญญาก็เกิด ดังนี้ได้ชื่อว่า จิตญาณตนแปรกายเป็นพุทธะ วงเล็บ จื้อซิ่งฮว่าเซินฝอ พุทธนิรมานกายอันได้จากจิตญาณตน อย่างไรเรียกว่า สัมโภคกายกลมสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น หนึ่งโคมไฟขจัดความมืดพันปีได้ หนึ่งปัญญาดับความโง่เขลาหมื่นปีได้ พิจารณานั่นคือมหาปัญญาแห่งจิตญาณตนสำแดงพุทธานุภาพ เหมือนโคมไฟสำแดงแสงสว่าง แผ่รัศมีไปโดยรอบ ปัญญาแห่งจิตญาณแผ่รัศมีไปกว้างไกลไร้ขอบเขต พระพุทธชินราช มีลักษณะรัศมีเปล่งประกายออกโดยรอบ แสดงให้เห็นพระปัญญาบารมีแห่งจิตญาณ เมื่อบรรลุโพธิญาณแล้ว จิตญาณเปล่งรัศมีของมหาปัญญาบริสุทธิ์ไปทั่วสิบทิศ ในท่อนนี้พระธรรมจารย์บอกให้เรารู้ว่า เวไนยสมบูรณ์อยู่ด้วยปัญญาบริสุทธิ์ บรรลุพุทธะคือการสำแดงมหาปัญญาอันบริสุทธิ์ สมบูรณ์ให้ปรากฏออกมาได้ ฉะนั้นแม้ความมืดจะครอบคลุมอยู่พันปี ความโง่หลงจะบดบังนานนับหมื่นปี แต่ทันทีที่โคมไฟสว่างขึ้น ทันทีที่ปัญญาปรากฏ ความมืดความโง่หลงก็พลันปราศนาการไป อย่ามุ่งคิดคำนึงถึงข้างหน้า อดีตที่ผ่านอันล่วงเลย มิอาจคว้าไว้ หมั่นรำลึกวงเล็บพิจารณา ตามไปให้ทุกขณะจิตวงเล็บความระลึกคิด กลมใสเห็นในจิตญาณตน ดีชั่วแม้จะต่างกัน แต่จิตญาณไม่เป็นสอง จิตญาณไม่เป็นสองได้ชื่อว่าจิตญาณตัวแท้ ในความเป็นจิตญาณตัวแท้นั้น มิแปดเปื้อนด้วยดีชั่ว เช่นนี้จึงได้ชื่อว่า พุทธสัมโภคกายกลมสมบูรณ์ จิตญาณตนเกิดหนึ่งความคิดชั่ว จะลบล้างบุญปัจจัยที่สั่งสมมาหมื่นกัปให้หมดไป จิตญาณตนเกิดหนึ่งความคิดดี ความชั่วมากมี เท่าจำนวนเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคาหมดสิ้นไป จนถึงก้าวขึ้นฟากฝั่งสัมมาสัมโพธิ ทุกขณะจิตส่องเห็นตนไม่ผิดจากรำลึกนี้ วงเล็บ รำลึกบริสุทธิ์แห่งจิตญาณมิใช่มโนวิญญาณ ได้ชื่อว่าพุทธสัมโภคกายกลมสมบูรณ์ ท่านผู้เจริญ จากกายธรรมดำริคิดมาเป็นพุทธนิรมานกาย จากทุกขณะจิต จิตญาณตนส่องเห็นตนมาเป็นพุทธสัมโภคกาย บุญบารมีแห่งจิตญาณอันได้จากรู้แจ้งด้วยตน รู้บำเพ็ญด้วยตน เป็นสรณะอันจริงแท้แห่งตน เนื้อหนังคือรูปกาย รูปกายคือเคหา มิอาจกล่าวได้ว่าเป็นสรณะที่พึ่งพาได้ หากรู้แจ้งสามกายในจิตญาณตน คือรู้จักพุทธจิตญาณตน อาตมามีสรรเสริญนิรรูป หนึ่งบท หากสวดท่องทำตามได้ จบคำก็ทำให้ท่านลบล้างความหลงผิดที่สั่งสมเนิ่นนาน อันตรธานได้ในบัดดล สรรเสริญว่า คนหลงบำเพ็ญหวังเป็นวาสนา หาใช่เพียรธรรม ได้แต่พูดพร่ำบำเพ็ญวาสนา ว่าเป็นเพียรธรรม แจกทานอุปถาก มากมีวาสนา คิดว่าเหลือล้ำ แต่ใจสิธรรม ความโลภโกรธหลง คงไว้เหมือนเดิม บำเพ็ญเพื่อเอาวาสนามาลบกลบโทษบาปไป ชาติหน้าแม้ได้ วาสนามาส่ง ยังคงบาปหนา พึงกำจัดเหตุบาปร้ายให้ผล ด้วยใจตนนา ต่างขอขมาด้วยตนจิตญาณอันสำนึกจริง พลันสำนึกแจ้งแห่งมหายาน จิตญาณขอขมา กำจัดมิจฉา มัคคาตรงธรรม ไม่ซ้ำผิดบาป ศึกษาพระธรรมย้ำที่จิตตน ยินยนรู้รับ บรรลุเรื่องนับ เช่นกับพุทธา วงศาเดียวกัน อาจารย์ของอาตมาถ่ายทอดฉับพลัน หนึ่งธรรมนี้ว่า ปลกโปรดปรารถนา ร่วมญาณกายา เห็นจิตญาณตน หากใคร่ภายหน้า พบกายาธรรม สำเร็จมรรคผล จงออกหากพ้น รูปธรรมชำระ กระจ่างกลางใจ จงเพียรฝึกฝน เห็นตนจิตญาณ อย่านานเนิ่นช้า ความคิดข้างหน้า พลันหยุดไม่มา ชีวานี้สิ้น หากสำนึกใส มหายานได้ ภายในจิตจริง ศรัทธาถวิล นบนอบประนม ก้มขอต่อใจ พิจารณา ย้อนอ่านบทข้างหน้าที่กล่าวว่า กุศลวาสนากับบุญบารมีต่างกัน กุศลวาสนาส่งผลให้ผู้เป็นเจ้าของ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สลิงคารบริวารยศศักดิ์ฐานะ แต่ยังมีอาสวะกิเลสเรียกว่า อาสวะวาสนาเป็นวาสนาในกองกิเลส วุ่นวาย จึงเห็นเศรษฐีมากมายฆ่าตัวตาย ตกต่ำเสียหาย วาสนาฐานะ ยังพาให้ก่อเกิดโทษผิดบาปเพิ่มขึ้นกว่าอดีตชาติเสมอ ทั้งคิดผิด พูดผิด ทำผิด ด้วยจริตกำเริบเสบสารจากยศศักดิ์ฐานะนั้น หากไม่รู้แจ้งจิต ไม่ชำระจิตให้บริสุทธิ์ดังว่า โทษผิดบาปมิอาจลบล้างได้ ยังคงติดตามต่อไปทุกชาติภพ สัจธรรมบอกเราว่า จะเอาวาสนาลาภยศอุดช่องบาปนั้นยากนัก ทำดีได้ดีตอบ ทำชั่วได้ชั่วสนอง หนีไม่พ้นแน่นอน เพียงแต่จะมาช้ามาเร็ว ในรูปแบบไหนเท่านั้น ทางเดียวที่ทำได้คือ ชำระใจให้หมดจดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ใจมิใช่บานกระจกใส กระจกแม้จะใส หากเป็นฐาน เป็นบาน ฝุ่นธุลีย่อมจับเกาะได้ใหม่ ชำระใจจึงหมายถึง ชำระหมดสิ้น แม้แต่ความเป็นใจก็ไม่มี เมื่อใจไม่มี ฝุ่นธุลีใหม่ย่อมไม่มีที่จะจับเกาะได้ ภาวะจิตเป็นสุญญตาว่างเปล่าไป แม้มิได้กำหนดหมายว่า จะลบล้างโทษผิดบาป โทษผิดบาปก็ว่างเปล่าไปโดยปริยาย เพราะขาดสิ้นแล้วด้วยเหตุปัจจัยที่ให้ก่อเกิด จุดนี้โปรดอย่าได้เข้าใจผิดว่า ฉันผิดมากมายแสร้งทำลืมไปไม่จำไม่ผิด ในคัมภีร์บุษปะบัณฑิต หรืออาวัสกะสูตร วงเล็บ หวาเหวียนจริง จารึกประโยคว่า แม้นหากร้อยพันกัป บาปเวรไม่สิ้นไป บรรจบภพปัจจัย ผลภัยยังต้องรับ วงเล็บ 假使百千劫，以造业不忘，因缘会遇时，果报还自受。จึงต้องสิ้นจากเหตุปัจจัยโดยเด็ดขาด เราชาวธรรมน้ำตาพรากทุกครั้งที่อมตะพุทธจี้กง พระอาจารย์ของเราประทับทิพยานมา เราสำนึก เราขอตั้งต้นใหม่ แต่พอเวลาผ่านไป ไม่มีอะไรจริงจังเหมือนอย่างเดิม มิใช่เสแสร้งน้ำตาพราก แต่ด้วยเหตุไม่เห็นจิตญาณตน ไม่เข้าซึ้งถึงแก่นแท้ หรือกล่าวว่าเมล็ดพันธุ์ป่ายังมิได้ถอนรากถอนโคน จึงแตกกิ่งใบใหม่ เป็นพันธุ์ป่าที่มิได้พัฒนาคุณภาพพันธุ์ต่อไปอีก พระธรรมาจารย์โปรดต่อไปว่า ท่านผู้เจริญ จำเป็นจะต้องท่องจำนำไปปฏิบัติบำเพ็ญตามนี้ จบคำทันทีเห็นจิตญาณ แม้อยู่ห่างจากอาตมาพันลี้ ดุจดังอยู่ข้างอาตมา แต่หากจบคำนี้มิรู้แจ้งได้ จะมีประโยชน์อันใด ที่อยู่ห่างไกลกันพันลี้ อุตส่าห์ดั้นด้นมาถึงที่นี่ ถนอมรักษาไว้ให้จงดี กลับไปบำเพ็ญ สาธุชนทั้งหมดสดับธรรมดังนี้ ไม่มีผู้ใดไม่รู้แจ้งต่างปิติยินดีเทิดทูนปฏิบัติตาม พิจารณา รู้สำนึก รู้ตื่น รู้แจ้ง รู้เห็นจิตญาณตน รู้เห็นจิตญาณเดิมแท้ ล้วนเป็นภาวะรู้ที่อยู่เหนือสามัญชน แต่ภาวะรู้นั้นยังมีตื้นลึกต่างกัน แล้วแต่ความปราณีตของจิตในแต่ละคน การจะรู้เห็นเป็นเรื่องเฉพาะตน ใครก็ช่วยไม่ได้ มีแต่เสริมส่งเพิ่มพูนเหตุปัจจัยแก่กัน ผู้ร่วมบำเพ็ญพึงช่วยเพิ่มพูนปัจจัยแก่กัน อย่าตัดทอนกีดกั้นกลั่นแกล้งซึ่งกัน เพราะนั่นคือโทษในนรกอเวจี ไม่ช่วยซ้ำยังทำลายวงเล็บ ด้วยความคิดวาจากระทำทางอ้อมทางตรง โทษมหันต์เพราะเป็นการตัดสายปัญญาญาณในการบรรลุธรรมของเขา เบื้องบนไม่มีคนประเภทนี้ คนประเภทนี้จึงไปสู่เบื้องบนไม่ได้ จำไว้ว่า ภาวะจิตขณะนี้คือที่หมายสำหรับเราที่จะต้องไป จะไปสู่สภาพใดให้มีจิตในสภาวะนั้น จบบทที่ 5